สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอมแปร์สถานีผู้ที่จะเป็นช่วง Speed News นะคะเรามาดูข่าวแรกกันค่ะข่าวแรกนี่นะคะหวานสุดๆเลยค่ะสำหรับ BKPN นะคะเซอร์ไพรส์กุ๊บกิ๊บคุกเข่าขอแต่งงานกลางห้องประชุมรองเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ เรื่องที่2ค่ะทายังคลอดลูกและจ้าชื่อน้องเรนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่จบค่ะต่อมาค่ะ Lionel Messi นะคะคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะฟีฟ่าบัลลงดอร์2015 ค่ะเรียกได้ว่าครองบัลลังก์มากกว่า 5 สมัยแล้วนะจ๊ะต่อมาค่ะสุดสยองพบเศษนิ้วมือมนุษย์นะคะอาบเลือดในสลัดไก่นะคะจากร้านอาหารชื่อดังที่อเมริกา เรื่องต่อมาค่ะ รัสเซียเปิดตัวน้ำหอมท่านผู้นำวลาดิเมียร์ปูตินการันตีความ popular นะคะ เป็นประธานาธิบดีขวัญใจของประชาชนค่ะ อีก 21 วินะคะเสกโลโซ confirm แล้วค่ะว่าเขาจะเข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมทีมเพื่อนตำรวจนะคะ พร้อมกับจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นทีมโรโซโปริสยูไนเต็ด เปรี้ยวสุดๆ ต่อมาค่ะ หนูน้อยวัย3ขวบค่ะ strong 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 ยังไงคะ ออกกำลังกายค่ะ วิ่งจนมีซิกแพค3ขวบเองเท่านั้นขอย้ำค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์สวัสดีวิจารณ์ไปแล้วค่ะ สวัสดี